สวัสดีค่ะ เตยหอมนะคะ วันนี้เนี่ยหนูก็ได้มาอยู่ที่ คลาสสิกคาราวานที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ก็ที่หนูได้มาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าเอิมพี่ชายหนูมาทำกิจกรรมที่นี่ มาดูเรื่องว่าที่ชัยนาทเขาจัดการกับเรื่องที่น้ำท่วมยังไงค่ะ หนูก็เลยได้มาเที่ยวที่นี่ด้วย แล้วก็ที่นี่ก็คือที่พักของเราที่เราพักกันวันนี้นะคะ เมื่อเมื่อวานนะคะ หนูก็ได้ไปเที่ยวที่ตลาดเก่าของชัยนาท ได้ไปถ่ายรูปพวก street art นู่นนี่นั่นนะคะพวกตลาดโบราณไปถ่ายรูปอะไรที่เป็นไม้โบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินอาหารนี่นั่นที่เป็นเจ้าโบราณ ค่ะ ก็ไปเดินดูที่รอบๆของคาราวานกันเลยค่ะ ก็เอ่อ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น บ่อปลาคาร์ฟ นี่ค่ะ หนูก็มีถ่ายรูปตรงนี้ไว้ด้วย
ก็ไปเดินดูกันต่อเลยค่ะว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง ก็อันนี้ก็จะเป็นคอกม้านะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นหมูค่ะ ก็มาให้นมน้องได้ค่ะ
หมูน่ารักมาก
มาฟังเรื่องเกี่ยวกับวัดมหาธาตุที่เราจะไป และก็มาฟังประวัติของชัยนาทกันค่ะ
คือเวลาเราอ่านประวัติศาสตร์ไทยอ่ะโดยเฉพาะสมัยเวอร์ชั่นรุ่นคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลาเราเขาเขียนประวัติศาสตร์ไทยอ่ะเขาเขียนเหมือนกับสุโขทัยมีก่อนเสร็จแล้วพอหมดสุโขทัยแล้วถึงค่อยมีอยุธยา แต่ในความเป็นจริงอ่ะนักประวัติศาสตร์เขาก็ไปสืบค้นมา เขาไปสืบค้นมาแล้วเนี่ยเขาก็พบว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น มันมีสุโขทัยแล้วมันก็มีหลายๆเมืองไปพร้อมๆกัน ไม่ได้ไม่ใช่แบบว่าสุโขทัยแล้วค่อยมาตั้งอยุธยาอยุธยาตั้งทีหลังจริงแต่ว่ามันคาบเกี่ยวกันอยู่แล้วมันมีหลายๆเมืองอยู่บริเวณนี้คำถามก็คือว่าแล้วรู้ได้ยังไงอ่ะว่าไอ้หลายๆเมืองอันเนี้ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสุโขทัย รู้ได้ไงว่าหลายๆเมืองเนี่ยในภาคกลางเนี่ยนะทำไมไม่ได้ขึ้นอยู่กับสุโขทัยเขาบอกว่ามีสองสองหลักฐานหลักฐานแรกก็คือหลักฐานของสุโขทัยเองเนี่ยเขาเขียนว่า มีขอบเขตเนี่ยใต้สุดเนี่ยก็คือพระบางเมืองพระบางเมืองพระบางก็คือเมืองนครสวรรค์ก็แปลว่าใต้กว่านั้นเนี่ยสุโขทัยเนี่ยไม่ได้ลงมา แล้วจริงๆอ่ะเหนือกว่าสุโขทัยไปก็คือล้านนา ก็คือเชียงใหม่ล้านนา
ก็จะประมาณนั้นแหละนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดมหาธาตุแล้วนะคะ เจดีย์ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ
ร้อน
ร้อนสุดๆเลยค่ะ
เอ
ตรงนี้มันร้อนมาก
อ ร้อน
ร้อน ร้อนสุดๆ
รูปดอกไม้
ก็คือตรงนี้เนี่ย
อันไหน
เห็นเขาบอกว่า
อันไหน
ตรงโบสถ์อันเนี้ยมันมี รูปดอกกุหลาบอยู่ แล้วมันเหมือนดอกกุหลาบที่มันใช้กันในยุคแบบ
โอ้
ปัจจุบันแบบที่มันไม่ใช่ยุคเก่าๆอะค่ะ
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคือ ก็คือดอกกุหลาบจริงๆนะคะ
เฮ้ย
งงเลยแหละ
อืม
แล้วก็
อันนี้อะไรอ่ะ
ส่วนอ่าข้างในนี้นะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรก็คือโบสถ์นั่นแหละ
โอ้สุดยอด
อ่าข้างนี้ก็
อ๋อ
เป็นเหมือนกันเลยดอกกุหลาบเหมือนกัน นะคะ
นี่อะไร อ๋อ
เฮ้ยทุกคนคะดูสิอันเนี้ยเขาเขียนพศแบบ ไม่ไม่ใช่พศแบบพอจุดสอจุดค่ะ
โอ้
แต่ว่าเป็นพศแบบพอสอโอ้
ย
my god ก็ยุคนั้นอาจจะเขียนไม่เหมือนของตอนนี้ก็ได้มั้งคะที่เขียนเป็นแบบพอจุดสอจุดนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะ
มันคือดอกกุหลาบฮะ
น้องพลอยน้องพลอยดูปรางนี้สิ พี่พี่ยอดดูปรางนี้สิ
ก็เห็นว่า
ที่ยื่นมือออกมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้คือปกติพระที่ยื่นมือออกมานี่คือจะยื่นมือแบบ
ไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะดูเนี่ย ดูมือดิต้องต้องดูทางเนี้ย
แบบไม่ใช่แบบนี้ค่ะ คือแบบนี้มันคือ
เออ
ยื่นมือแบบมาข้างหน้าเลยก็
เนี่ยเหมือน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 เอามาออกมาข้างหน้านะไม่ได้อย่างนี้นะ
แปลกอยู่นะคะว่ามันสรุปมันคือยังไงกันแน่
ไม่ได้อย่างนี้แต่ยื่นมือ
องค์อื่นก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้นะคะ
มี
ทุกคนคะคือข้างหน้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นอนุสาวรีย์ของเจ้ายี่พระยาคือตอนที่อาจารย์ต้น
นี่อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เจ้ายี่พญา
พยา
เขาพูด
ที่คุยกันตอนที่ลุงต้นคุย
เกี่ยวกับเรื่องเอ่อชัยนาทที่จะมาเนี่ยคือแต่ว่าหนูตัดออกไปไงเพราะว่าคือ
อนุสาวรีย์เจ้ายี่พญา ตรงนู้น
เวลาไม่พอจริงก็ไปดูกันว่ามันเปิดหรือปิดนะคะ
ต้องเดิน
หรือมันยังไง
โอ้ย
ก็สุดท้ายนะคะอนุสาวรีย์ของเจ้ายี่พระยามันก็ปิดนะคะ
คุณคุณมาตี
เราก็เลยต้องเดินมาตีระฆังตรงนี้กันแทนนะคะ ก็นั่นแหละมันปิด และนี่นะคะก็คือวัดต่อไปที่เราไปกันค่ะ
ค่ะ
ก็ชื่อว่า
ใหญ่
วัดพระแก้วค่ะ ก็วัดนี้เป็นวัดที่สวยมากจริงๆ
สวยจริงด้วย
ถ้าเทียบกับคือวัดเมื่อกี้หนูว่าสวยแล้ว
ก็ไม่น่าแปลกนะที่เขาเรียกว่าอะไรราชินีแห่ง
อันนี้คือ โห สวยมาก
ราชินีแห่งเจดีย์เพราะว่าเป็นไงครับ
สวยจริงๆ
สวยค่ะ
สวยแล้วก็สง่ามีลักษณะพิเศษเลยเนาะโดด
สวยมาก
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงหลังวัดกันนะคะ ตรงนั้นเห็นมันมีวัด เอ้ยมันมีพระอยู่นะคะ ก็ไปไหว้กันได้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ก็ มุมมันไม่ค่อยมีแดดดีก็ไม่ร้อนดีนะคะเนี่ยตรงนี้ ก็ ตรงนี้ หนูว่าก็มันสวยเพราะว่ามัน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 มีต้นไม้เยอะอะไรอย่างงี้ด้วย มันก็ถ่ายถ่ายรูปได้สวยอะค่ะ หนูชอบตรงนี้แหละ เพราะเป็นคนชอบถ่ายรูปอะค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่ที่วัดนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ ได้รับชมคลิปของหนูนะคะ